ครับ เสี่ยเพิ่นก็จัดโปรให้
ครับจะเป็นจะเป็นยังซี่ทุกปีครับหลังจากนี้ไปครับจะเป็นปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง
นะครับ อ๋อ ครับ อ๋อปีหนึ่งเท่านึงนะครับ
ในการในการปัดจำหน่ายจะเป็นช่วง
ตัวนี้เสี่ยเสี่ยเสี่ยเปิดราคาไว้บัดบัดนี้อ่าสิเปิดจำหน่ายเมื่อใดครับ
วันหลังจากวันวันที่สิบห้าหลังจากที่ตรวจทองเสร็จ
อ๋อหลังจากตรวจทองเสร็จนะครับ
วันที่สิบหกก็คือวันจำหน่ายเลย
ก็ติดต่อผ่าน
พันเพจ
ผ่านเพจ
เพจของฟาร์มเลยครับ
อ่า เอส จี
เอส จี Cattle Service ห้วยแถลง
ครับ เอส จี Cattle Service ห้วยแถลงนะครับเด้อ
แม่นครับแต่คนจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปแต่ละตัว
นะ อ๋อนี่นะครับเพชรคือเมืองนอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นประมาณนั้นครับ
อ่ามีมีคลิปประจำตัววัวนะครับแล้วก็มีราคาใส่ให้เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่น มีข้อมูลของการตั้งท้อง
ครับอ่าหลัง
มีมีรับมีใบรับรองตั้งท้องจากการอัลตราซาวด์จากสัตวแพทย์ผม
โอ
ฟาร์มของฟาร์มเขาจะมีสัตวแพทย์นั่นครับ
้ ครับผมนะครับอันนี้คืออ่าคอกที่สามสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ เอส จี นะครับห้วยแถลงนะครับวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาไกลนะครับมาถึงโคราชห้วยแถลงนะครับเพื่อสีมาเบิ่งฟาร์มงัว เอส จี นะครับเพิ่นมีชื่อเสียงระดับประเทศครับพ่อแม่พี่น้องครับในการบริหารจัดการนะครับการนำเข้างัวนะครับการบริการงัวน้ำเชื้องัวนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเขาไปคุยกับเสี่ยเก่งนำกันนะครับซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มงัวแห่งนี้นะครับเขาจะไปคุยกับเพิ่นนำกันครับไปกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ผมเก่ง เอส จี นะครับ
ครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทในเครือ เอส จี นะครับผมวันนี้นะครับเราจะพามาชมในส่วนของฟาร์มนะครับก็คือการจัดการฟาร์มของเรานะครับแล้วก็พื้นที่ของฟาร์มของเรานะครับ
ครับ
ปัจจุบันนะครับพื้นที่ของ เอส จี Land นะครับเราจะมีทั้งหมดอยู่สองโซนก็คือโซนปัจจุบันตรงนี้นะครับแล้วก็แปลงใหม่ที่เรามีอยู่ประมาณร้อยกว่าไร่
ครับ
ตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นการบริหารจัดการเป็นวัวพันธุ์อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้และก็บีฟมาสเตอร์นะครับในสองสายพันธุ์นี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
นะครับเราจะมาชมกันนะครับอย่างอย่างที่เราเห็นซ้ายมือนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
วัวนำเข้าทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้คือวัวนำเข้านะครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งวัวเทาและวัวแดงนะครับ
อื
ตรงนี้แล้วก็
ม
ชุดนี้ก็มีทั้ง ในส่วนของฟาร์มเรานะครับ มีการผลิตวัว มีทั้งวัวที่อยู่ในประเทศไทย และก็วัวนำเข้านะครับ
ครับ
มีอยู่สองส่วนนะครับ แล้วก็ ของเราตรงนี้นะครับ เราจะมีบริการ อีกหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
เช่นนะครับ ก็คือ การดูแลวัวให้กับลูกค้านะครับ บางทีลูกค้าเนี่ยเรานำทางบริษัท เอส จี Cattle Service ขอนแก่นเนี่ย
ครับ
เข้ามาแล้วที่ฟาร์มเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยอยากให้เราดูแลให้ต่ออีกสองเดือนสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ยเราก็จะรับดูแลให้อันที่สองคือเป็นเคสรับประกันทำท้องให้
อื ม ครับ
บางทีลูกค้าบอกว่ามือใหม่นะครับ ยังผสมเทียมไม่เป็นจับสัตว์ไม่เป็น เราก็จะมีบริการให้บริการก็คือการรับทำท้อง
ครับ
ครับครับผม
ครับอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นอาจจะอ่า อยากสอบถามนะครับว่าอ่าฟาร์ม เอส จี ของเฮานี่เกิดขึ้นได้จังไดครับ
เอส จี นะครับเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ ประมาณจะจะสิบปีละ
ครับ
นะครับตอนนั้นเริ่มเริ่มต้นจากการเลี้ยงวัวลูกผสม ในรุ่นแรกรุ่นของคุณพ่อ
อืม ครับผม
ผมนี่เป็นรุ่นรุ่นที่สอง
เป็นรุ่นสองแล้ว
นะครับรุ่นพ่อสมัยพ่อเลี้ยงลูกผสม
ครับ
ครับแล้วก็ เขาก็เริ่มมาปรับเปลี่ยนเป็นพันธุ์แท้เมื่อประมาณปีห้าหก ห้าห้าหกนะครับประมาณห้าหกปีที่แล้ว
อืม ครับ
มาเป็นพันธุ์แท้นั้นก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือ ผลิตวัวบราห์มันพันธุ์แท้ทั้งหมดเลยครับผม
ครับ ครับอ่าคัน เกษตรกรเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสิว่าอ่าฟาร์มใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงจั่งใด
ครับผม
นะครับ ครับ
ปัจจุบันนะครับการจัดการฟาร์มเฮานะครับเราจะมีพนักงานทั้งหมดอยู่ หก หกคนนะครับ
ครับ
ในตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้จัดการนะครับสัตวบาลสัตวแพทย์นะครับคนงานนะครับในการจัดการงัวทั้งหมดประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าตัว
อืม
นะครับแล้วก็ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนของ วัวท้องนะครับโรงเรือนของวัวหลังคลอด
ครับ
รวมถึงโรงเรือนของวัวทำท้อง วัวสาววัวผสมประมาณนี้ครับ
ครับ ครับอ่าอยากให้เสี่ยเว้าถึงว่าอ่าข้อดีของงัวเลือดร้อยนี่ครับ
ในมุมมองผมผมมองว่าในเรื่องของพัฒนาการมันนะครับในเรื่องของ
ครับ
การอัตราแลกเนื้อที่มันมันจะค่อนข้างดีนะครับหมายถึงว่าการให้อาหารการเติบโตต่อวันนะครับอันที่สองคือ
อืม ครับ
ในวัวพันธุ์แท้เนี่ย มันสามารถต่อยอดได้หลายๆอย่างทางเรื่องของ
อืม
โคต้นน้ำของวัวเนื้อที่ดี
ครับผม
เมื่อถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเป็นวัวเนื้อที่ดีหรืออีกมุมหนึ่งกับเป็นวัว สำหรับโชว์สายพันธุ์ก็คือวัวประกวด คนใดคนใดที่มักเรื่องของความสวยความงามก็สามารถเฮ็ดเรื่องของการประกวดได้จริงๆครับผมมันเป็นได้หลายทางครับวัวพันธุ์แท้
ครับ อ๋องัวงัวงัวพันธุ์แท้งัวเลือดร้อยไปได้หลายทางนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมก็อยู่โรงเรือนอ่าโรงเรือนกลางบ่ครับอันนี้
ครับอันนี้เป็นโรงเรือนกลางเป็นโรงเรือนใหญ่นะครับตรงนี้ความยาวทั้งหมดห้าสิบเมตรครับผมตรงนี้ก็
ครับ อืม
แบ่งเป็นสองโซนโซนแม่พันธุ์กับโซนพ่อพันธุ์อยู่ตอนนี้ครับผมครับ
ครับ ครับเดี๋ยวอ่าขออนุญาตให้อ่าเสี่ยเก่งพาผมกับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าชมงัวเพิ่นนะครับอ่า
ครับเดี๋ยวผมพามาชมวัว
อ่านี่นะครับคอก คอกนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคอกนี่เป็นจังไดครับเสี่ยครับ
นี่ก็จะเป็นคอกงัวร่วมนะครับเป็นคอกงัวร่วมก็จะเป็นทั้งงัว
ครับ
ยานมทั้งเป็นทั้งงัว
อืม
ความงัวสาวความผสม
ครับ
นะครับชุดนี้ก็จะเป็นงัวไอ้ น้ำเขาทั้งหมดเลยนะครับในคอกเนี่ยเป็นงัวนอกน้ำเขาทั้งหมดเลย
ครับ อืม นี่คือเป็นเป็นงัวเลือดร้อยนำเข้าทั้งเบิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับของอ่าเสี่ยเก่งเพิ่นว่านะครับ
ตัวอย่าง
คันพ่อคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจอยากให้อ่าทางอ่าเฮานำเข้างัวให้นี่เป็นจังไดครับ
ก็สามารถติดต่อช่องทางของบริษัท เอส จี Cattle Service ขอนแก่น
อืมครับผม
นะครับสาขาขอนแก่นเพราะว่า บริษัทนี้จะรับผิดชอบเรื่องของการนำเข้างัว แล้วก็ น้ำเชื้อ
ครับ
จากประเทศอเมริกานะครับโดยช่องทางก็จะมีช่องทางเพจ เอส จี Cattle Service นะครับแล้วก็เบอร์โทรกับศูนย์
ครับ
หก สอง สาม สอง เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า ครับ
อืมครับอ่านอกจากอ่าพันธุ์บราหมันแล้วนะครับก็มีมีสายพันธุ์อื่นอีกบ่ครับ
เบอร์โทร นี่ครับผมพามาเบิ่ง Beefmaster
บีฟมาสเตอร์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ
นี่ Beefmaster ครับ
อ่าบราหมันงัวโซนบราหมันของเพิ่นนะครับสวยๆเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลือดร้อยทั้งเบิร์ดครับ
อ๋อเป็นของ เชียงใหม่เนาะคนบ้านที่คนคนบ้านไหน อ่านาจะล่อ ช่วงปลาย ในฝูงนี้นะครับเป็นฝูง งัวพันธุ์ Beefmaster ครับเป็นพันธุ์แท้ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นงัวนำเข้ามาจากอเมริกาครับในฝูงนี้
ครับ อืม ครับ
ฝูงนี้ก็จะมีจากมาจากหลายๆฟาร์ม
ครับผม
อย่างเราเห็นนะครับมีหลายๆฟาร์มมา
อันนี้คือฝูงงัว
Beefmaster
บีฟมาสเตอร์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากนำเข้าบราหมันแล้วนะครับอยู่นี่เพิ่นก็ยังมีการอ่านำเข้างัวบีฟมาสเตอร์อีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบีฟมาสเตอร์หลายๆคนนี่บ่เคยเห็นอยากให้เสี่ยเว้าถึงนะครับ
อืม ก็สายพันธุ์นี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งงัวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่รับความนิยม
อืม
ตอนนี้รองจากบราห์มันเลยครับ
ครับอ่าสายพันธุ์เพิ่น
สายพันธุ์ Beefmaster นะครับมันมาจากงัวสามสายพันธุ์
ครับ ครับ
ครับ พันธุ์อเมริกันบราห์มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวเขานี่จะมีเลือดบราห์มันอยู่ห้าสิบ
ครับ
แล้วก็จะมีพันธุ์เฮียฟอร์ดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Shorthorn อีก
อ๋อ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดังนั้นมันจะมีห้าสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็คือเลือดร้อย
อืม
ดังนั้นในโคพวกนี้พัฒนาถูกพัฒนามาประมาณเจ็ดสิบปีครับความนิ่งของสายพันธุ์มันก็มีแล้ว
ครับ
ดังนั้นก็เลย เราอีกอย่างหนึ่งมันมีมันมีมันมีของพันธุกรรมของงัวบราห์มันมันจะมีความทนร้อนทนโรค
ครับ อืม
มันเห็นคล้ายๆบราห์มัน
ครับ
เป็นสายพันธุ์นี้มัน
ตัวนี้เขาจัดอยู่อ่าสายเหนือบ่ครับเนี่ย
ก็ทั้งสองสายเลยครับทั้งสายพันธุกรรมแล้วก็ทั้งเนื้อน้ำ
ทั้งทั้ง อ๋อ
อย่างพวกนี้ก็จะเป็นพวกพันธุกรรม
ครับ
ครับแล้วก็เป็นงัวต้นน้ำของงัวเนื้อเหมือนที่เราเห็นมึงตอนแปลงข้างในเขาที่ว่าพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
อืม ครับ
ครับผม
นะครับ อันนี้คือ อ่าเป็นสายพันธุ์ เพิ่นว่าเป็นเป็นสายเนื้อก็ได้นะครับแล้วก็เป็นพันธุกรรมก็ได้นะครับเป็น ตัวนี้นะครับ
พันธุ์แท้กับเป็นสายพันธุ์พันธุ์สายพันธุกรรมนะครับแต่ก็พอมาได้ตัวผู้หรือว่ารุ่นต่อไปเขาก็สามารถเทเป็นงัวเนื้อได้
ครับ อืมนะ
ลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นงัวเนื้อเป็นเนื้อแดง
ครับ
ก็คือเนื้อมันจะ บ่มันบ่เลี่ยนจะจะกินแล้วก็ค่อนข้างเป็นได้เนื้อแดงดี
อืมอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่
ที่น่าสนใจ
น่าสนใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวเราเบิ่งต่อไปเนาะครับเนาะ
นะครับ
ครับอ่าครับจุดนี้เป็นเป็นเป็นของหยังครับเนี่ย
ในคอกในโซนนี้นะครับก็จะเป็นชุดของแม่ตัวรับหรือว่าแม่อุ้มบุญนะครับที่เราเตรียมไว้สำหรับ
ครับ อืม
ที่จะย้ายฝากตัวอ่อน
ครับผม
ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่พันธุ์แบรงกัสนะครับเขาจะเห็นดำๆชาโลเล่นะครับจะเป็นสีเหลืองๆนะฮะ
ครับผม อืม
งานตอนนี้เขาจะใช้อยู่สองสายพันธุ์
ครับ
นะครับแล้วก็ซ้ายมือเขานี่ ตรงนี้จะเป็นลูกผสมบามัน
ครับ
ตอนนี้เขาจะใช้ลูกผสมบามันลูกผสมแบงกัสแล้วก็ลูกผสม บีฟมาสเตอร์มาให้เป็นแม่ตัวรับครับตอนนี้
อืม ครับ แม่ตัวรับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังเพิ่นอาจจะว่าหมายถึงอิหยังเฮาสิเฮ็ดหยังทำไมต้องมีแม่ตัวรับครับ
คำว่าแม่ตัวรับนี่เป็นงัวที่เตรียมไว้สำหรับของการเขาเรียกของการผลิตงัวอีกแบบหนึ่งคือเรื่องของ ไอ วี เอฟ
ครับ
ไอ วี เอฟ ก็คือการผลิต โดยใส่ไข่ เอ็ม บริโอ นะครับ
ครับ
มา เพชรไข่ปุ๊บแล้วก็เอามาย้ายฝากตัวอ่อนใน ในแม่ตัวอุ้มบุญตัวรับนี่
อ๋อครับ
ฉะนั้นพันธุกรรมเนี่ยมันจะบ่เป็นของเขา
ครับ
ดังนั้นวิธีการนี้มันจะมีเขาเรียกว่าวิธีการผลิตอีกแบบหนึ่งก็คือการผลิต อี ที
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยในจุดในจุดนี้คนกับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็เทคโนโลยีเนี่ยเริ่มเข้ามาในประเทศไทยหลายละเริ่มมีบริษัทที่
อืม
รับเพจรับทำรับฝากเสียนะครับดังนั้น
ครับ
ในส่วนของฟาร์มเขาเนี่ยกลับเป็นกระบวนการหนึ่งในการผลิตลูกงัวที่มีคุณภาพที่เป็นงัวบราห์มันพันธุ์แท้เนี่ยเขาจะใส่ไข่เนี่ย
ครับ
เอ็ม บี โอ เนี่ยบราห์มันพันธุ์แท้ นะครับไปใส่ในแม่อุ้มบุญ
อืม ครับแมวแมว
เพื่อให้ลูกเพื่อให้ลูกวัวตัวนั้นเนี่ย
ครับ
ได้ปริมาณเยอะขึ้นจากที่ว่าแม่วัวหนึ่งตัวเนี่ยจะลูกลูกปีละหนึ่งตัว
โอ
ก็จะได้ลูกปีละสามตัวหรือห้าตัวเสียนะครับ
้ ครับ
นี่คือหลักการครับ
อ๋อนี่นี่คือหลักการนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่อ่าเสี่ยเสี่ยเพิ่นว่าการเฮ็ดอุ้มบุญนะครับการฝากตัวอ่อนปกติอ่างัวอาจจะได้ปีละลูกนะครับพอเรามาเฮ็ดแบบนี้นะครับก็เฮ็ดให้งัวสามารถมีลูกหลายขึ้นกว่าเก่านะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ใช่แต่ว่าเทคโนโลยีนี่มันก็บ่ได้ง่ายหมายถึงว่ามันมีขั้นตอนเยอะ
อ๋อ
การเฮ็ดการฝากแล้วเปอร์เซ็นต์ในการติดจริงๆนะครับการเป็นเรื่องของการทดลอง
ครับ ครับ
ของการผลิตพันธุ์นี้ครับ
อืม ครับ ครับอาจะจำเป็นบ่มันต้องเป็นเป็นงัว ดีๆต้องเอามาเฮ็ดเป็นแม่ตัวรับ
อ่าหลักการมันก็คืองัวสายพันธุ์ส่วนมากอะลักษณะของแม่ตัวรับที่ดีก็คือหนึ่งระบบสืบพันธุ์ดี
ครับ
สองน้ำนมเยอะครับแล้วก็โครงสร้างได้เพราะว่ามันต้องรับ
อืม
ตัวอ่อนที่เป็นบราห์มันที่เป็นไส้ใหญ่จริงๆครับผม
ครับ อ่าครับเสียนอกจากเขามีฟาร์มงัวแล้วนะครับตอนนี้เขายังมีโครงการเฮ็ดหยังอีกครับ
ครับในโปรเจกต์ของฟาร์มงัวเขานะครับก็ เรื่องของฟาร์มงัวก็มีการขยายพื้นที่นะครับก็คือขยายฟาร์มขยายแปลงหญ้าแล้วก็เพิ่มปริมาณงัว
ครับ
ส่วนอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เรากำลัง
อืม
ดำเนินการก่อสร้างอยู่ก็คือเป็นบริษัท เอส จี Breeding Service จำกัดครับผมเป็นบริษัทที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการ
ครับ ครับ
น้ำเชื้อในประเทศไทย ก็คือว่าง่ายคือศูนย์น้ำเชื้อมาตรฐาน
อ๋อ ครับ
ที่กำลังก่อสร้างอยู่คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณ เดือนมีนาเมษาปีหกห้าครับสามสี่เดือนตั้งหนาครับผม
ครับ ครับใส่งบประมาณประมาณจักบาทครับนี่
ในโครงการนั้น การก่อสร้างอยู่ประมาณสามสิบล้าน
โอ้สามสิบล้านเลย
ครับถ้าบ่รวมค่าที่ดินนะครับบ่รวมค่าที่ดินบ่รวมค่าพ่อพันธุ์
ครับ
เรื่องของโครงสร้างแล้วก็เรื่องอุปกรณ์ห้องแลบครับ
อ๋อนะครับจะได้มื้อนี้กะอ่าขออนุญาตให้พาผมกับพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมชมเนาะ
ได้ครับผมเดี๋ยวพาไปชมชมโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับ
นะครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับเรื่องของ งานก่อสร้างของศูนย์ผลิตน้ำเชื้อเราในปัจจุบันนะครับที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับตอนนี้ก็ แล้วเสร็จไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเราพามาชมกันนะครับมา นี่คือผัง layout ของโครงการนะครับก็จะมี โรงเรือนพ่อพันธุ์อยู่สองโรงเรือนนะครับแล้วก็ มีอาคารห้องแลบนะครับมีโรงรีดน้ำเชื้อนะครับมีโรงเก็บอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมทีละจุดกันเลย นะครับตอนนี้เรากำลังพามาชมในส่วนของโรงเรือนพ่อพันธุ์
ครับ
ครับโรงเรือนพ่อพันธุ์นะครับอ่ะขอรุเชิญนะครับโรงเรือนพ่อพันธุ์นะครับโรงนี้นะครับเรา ก่อสร้างนะครับแบบ เป็นโรงใหญ่นะครับความจุทั้งหมดตรงนี้สามสิบหกตัว
ครับ
นะฝั่งฝั่งละสิบแปดตัวนะครับในหนึ่งตัวนะครับเราจะ นี่คือนี่คือหนึ่งล็อกนะครับหนึ่งตัวนะครับ ความกว้างของเราจะห้าเมตรนะฮะยาวตรงนี้สี่สิบห้าเมตร
ครับ
นี่คือพ่อพันธุ์ตัวที่อยู่นะแล้วเราจะเห็นว่าเราจะทำยาวมากนะครับตรงนี้ นะอันนี้อันนี้คือล็อกแรกที่เรากำลังสร้างอยู่นะ นี่ล็อกที่สอง ล็อกที่สองนะครับฝั่งนี้สิบแปดล็อก
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงกลางนี้ตรงนี้จะเป็น ที่สำหรับ รถเข้ารถออกนะครับสำหรับการเอาอาหารหรือเก็บมูลวัวนะครับหรือว่าขี้วัว
ครับ
ฝั่งนี้นะครับก็ อีกสิบแปดล็อกตรงนี้นะสิบแปดล็อก
อืม
งั้นตรงนี้ทั้งหมดสามสิบหกล็อกนะครับ
ครับ
มูลค่าการก่อสร้างเอ่อก่อสร้างโรงเรือนนี้ประมาณหกล้านบาทนะฮะ
ครับ
งั้นที่เราที่เราเห็นอ่าตรงนี้เริ่มอ่าก็คือการ อ่าบดอัดนะครับดินอ่า หินลูกรังนะครับเพื่อ
ครับ
เป็นส่วนด้านนอกของตัวอาคารนะครับก็คือเรื่องของการโดนฝนเรื่องอะไรนะครับเราก็เลยเอา ลูกรังมาลองพื้นนะครับตรงนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวของ โรงเรือนนี้นะครับที่เป็นข้างในเนี่ยเราจะใช้ทรายนะครับ
ครับ
เราจะเห็นนะครับว่าเป็นทรายเราจะบดอัด นี่นะครับเราจะใช้ทรายบดอัด เพราะว่าอะไรครับตรงนี้เราจะเราเราจะไม่เทปูนครับเราต้องการให้ ข้อพันที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยเพื่อ save ข้อขาเขา
อืม
นะเพื่อ save ข้อขานะครับเราก็เลย จะไม่เทปูนตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น เป็นทรายนะครับบดอัดส่วนด้านนอกก็จะเป็น หินลูกรังนะครับ
ครับ
นี่ ในล็อกแรกนะครับเราเราจะพามาชมกันคือ ในส่วนของ วัวที่เป็นลูกผสมยุโรปนะครับบารุสลองลองซูมไปฝั่งนี้นะเราจะเห็นนะครับว่า
ครับ ครับ
เป็นวัวลูกผสมยุโรปนะครับตรงนี้
ครับ
ตรงนี้นะครับเราก็ เราพาไปชมว่าเป็นวัวอะไรกันนะฮะ นี่นะครับนี่ล็อกแรกของเรานะฮะ
ครับ นี่นะ
ตรงนี้จะเป็นกับผมสำหรับไอ้วัวที่อยู่ในคอกนี่นะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์เราคือการ ทำให้ตั้งท้อง
อ๋อ
นะครับก็คือเหตุให้มันท้อง
ครับ
ตัววิธีการตอนนี้เราใช้วิธีการผสมจริง
ครับผม
โดยใช้พ่อพันธุ์วิปมาสเตอร์พันธุ์แท้
อืม
คืองัวเลือดลอยนำเข้าจากอเมริกา
ครับ
มา มาผสมจริงกับชุดแมวลูกผสมยุโรปพวกนี้
ครับผม
นะครับเพื่อให้ตั้งท้องนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวนี้พวกนี้อยู่น้ำกันสามเดือนละ
อืม
แล้วก็วันที่สิบห้าเนี่ย วันอังวันอังคารวันพุธเท่าเนี่ยฮะ
ครับ
จะมีการตรวจท้องครับเพื่อ เปิดจำหน่ายให้เกษตรกรคนที่สนใจ
อ๋อ ตอนนี้เขาก็เปิดจำหน่าย ครับ
เราจะเราจะจำหน่ายในราคารับประกันท้องก็คือทางกับบาบาบาไม่ของแม่เลย
ครับ
ก็คือ
ครับผม
อ่าตัวท้องนะครับตัวท้องเขาจะเปิดจำหน่าย
ครับ
ตัวละหกหมื่นห้าพันบาท
อ๋อ
ชุดนี้ครับ
ครับ
เป็นงัวทองตัวหกหมื่นห้าเลือกได้เลยครับราคาเดียว
ครับ ราคาเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ไปมากก่อนได้ก่อน
อ่า นี่ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คืออ่าตอนนี้นะครับฟาร์ม เอส จี นะครับอ่างัวที่อ่าเพิ่นฝากตัวอ่อนนะครับแล้วก็บ่ประสบความสำเร็จนะครับเพิ่นก็เอางัวผู้นะครับเข้ามาเพื่อสิ
นี่นี่ตัวผู้ที่ผสมจริง
อ่านี่ตัวผู้นะครับเป็น
บีมาสเตอร์พันธุ์แท้
บีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้นะครับเป็นงัวนอกนะครับนำเข้าแล้วก็จะมาผสมกันนะครับ
ครับผม คนนี้ผสมไปแล้ว
อ่าผสมไปแล้ว
คนนี้น่าจะผสมหลายตัวแล้วล่ะแล้วก็มันที่จำหาเนี่ยเขาจะตัวทอง
ครับ อ๋อ
มีตัวใดทองเนี่ยสิ
ครับ ตรวจท้องเสร็จแล้วนะครับ
ไปจำหน่าย
อ่าเสียเพิ่นสีเปิดจำหน่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แม่ท้องนะครับ เพิ่นเปิดราคาไว้อยู่ที่หกหมื่นห้าพันบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หกหมื่นห้า ใช่
แล้วก็มีการ
ประมาณ อันนี้กับลูกผสมอยู่
รับประกันท้องเรียบร้อยนะครับ อ่างัวนี่เป็นเป็นเลือดร้อยป่ะครับ เสีย
บอตัวลูกผสมนี่บ่ครับ
แม่นแม่นแม่นกงว่าแม่ตัวรับเนี่ยครับ
บ่ครับ บ่ครับเป็นบ่แม่นลอยเป็นลูกผสม
อ่าเป็นเป็นลูกผสมนะครับ
อันนี้ก็ลูกผสมชาโตเล่ อันนี้ผสมแบงกับตั้งเสร็จนะ
อ๋อ ครับผม
ลูกผสมบีมาสเตอร์
ครับตัวใหญ่ตัวน้อยกันราคาเดียวกัน
เป็นลูกผสม ราคาเดียวกันครับผม
เออผู้ใดมาก่อนได้ก่อน นะครับผู้ใดมาก่อนได้ก่อนนะครับ เด้อหานี่คืออ่าสายเนื้อนะครับเอ่อพ่อแม่พี่น้องที่มีความสนใจนะครับ อยากได้งัวสายเนื้อนะครับกะ
อันนี้ก็อันนี้เป็นลูกผสมแบงกัส
อืม
อันนี้มันเป็นสีดำ
ครับ เสียเพิ่นกะจัดโปรให้
ครับจะเป็นจะเป็นยังซี่ทุกปีครับหลังจากนี้ไปครับจะเป็นปีหนึ่งเที่ยวหนึ่ง
นะครับ อ๋อ ครับ อ๋อปีหนึ่งเท่านึงนะครับ
ในการในการตัดจำหน่ายจะเป็นช่วง
ตัวนี้เสียเสียเสียเปิดราคาไว้บัดบัดนี้ อ่าสิเปิดจำหน่ายเมื่อใดครับ
วันเอ่อหลังจากวันวันที่สิบห้าหลังจากที่ตรวจทองเสร็จ
อ๋อหลังจากตรวจทองเสร็จนะครับ
วันที่สิบหกก็คือมันจำหน่ายเลย
ก็ติดต่อผ่าน
พันเพจแฟนเพจของฟาร์มเลยครับ
ผ่านเพจ อ่า เอส จี
เอส จี Cattle Service ห้วยแถลง
ครับ เอส จี Cattle Service ห้วยแถลงนะครับเด้อ
ครับ แถลงครับแต่คนจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปแต่ละโต
นะ อ๋อนี่นะครับเพชรคือเมืองนอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่ประมาณนั้นครับ
อ่ามีมีคลิปประจำตัววัวนะครับแล้วก็มีราคาใส่ให้เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่ มีข้อมูลของการตั้งท้อง
ครับ อ่าหลัง
มีมีรับมีใบรับรองตั้งท้องจากการอัลตราซาวด์จากสัตวแพทย์ผม
โอ
ว่าของฟาร์มเขาจะมีสัตวแพทย์นะครับ
้ ครับผม
ครับ
นะครับ อันนี้คืออ่าขอกที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิร์คอกที่สอง
ครับต่อจากนี้
อันนี้จะเป็นวัวพันธุ์แท้แล้ว
ครับต่อจากนี้
นี่ส่วนส่วนส่วนนี้ของวัวพันธุ์แท้
ครับ
ตอนนี้เขากำลังอยู่คอกที่สองนะครับเมื่อกี้เรา
ครับผม
เบิร์คอกที่สามแล้ว
ครับผม
ในส่วนของแม่วงบุญที่เก็บทอง
อ๋อ
ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นคอกของ วัวที่เราแพลนไว้ที่จะบีดอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้
ครับ
วัวแดง
ครับ
สีแดงครับในคอกนี้นั่นเพราะที่มันมีทั้งแม่แดงและแม่เทาครับ
อืม
ดังนั้นแม่ขาวพวกนี้เนี่ยคือเราแพลนของเราก็คือ ให้ผสมกับพ่อแดงเพื่อทำทำวัวสายแดง
ครับผม
นะครับแล้วก็จะเป็นแม่
อืม ตัวนี้เราก็มีกับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงคือกัน
อ่า แมนเราจะผมจะพาไปเบิ่งพ่อ
ครับ
การเลี้ยงตรงนี้นะครับ ก็จะเดินอยู่ในแปลงนี้ทั้งหมดหกประมาณหกไร่ครึ่ง
อืม
ตอนนี้มีประมาณยี่สิบตัว
ครับ
ตัวเมียนะครับ
เอาได้แนวคิดเลี้ยงแบบนี้มาจากไหนครับ
จากตอนที่เขาไปเบิ่งงานอยู่อเมริกาครับตอนที่ผมเดินทางไปอเมริกาไปเห็นหลายๆฟาร์ม
ครับ
การเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงนะครับ การเลี้ยงวัวแบบใช้รั้วสลิงอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว
อืม
แล้วอย่างหนึ่งผมก็รู้สึกว่า การเลี้ยงวัวเนี่ย เราอยากให้วัวเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดี
ครับ
ได้ย่างได้ไม่มองเดินนะครับก็เลยมาจำลองให้อยู่นี่ครับผม
อืม ครับ
จากนั้นแล้วก็วิธีต่อมาคือ การใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ
ครับ
มันก็จะมีข้อดีก็คือหนึ่งผสมติดไว
ครับ
ครับลดต้นทุนของเรื่องของการใช้น้ำเชื้อ
ครับ
ผสมติดเร็วเพราะว่าใช้น้ำใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงผสมจริง
อืม ครับก็แม่นยำเนาะครับเนาะ
แม่นยำนะครับ
แม่นแม่น
ลดระยะเวลาของการตั้งท้องนะครับ
ครับผมเฮ็ดให้งัวเพิ่นตั้งท้องเร็วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เลย
ท้อง แต่จะมีหลายตัว
มาใช้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ
ทั้งหมด
ตัวหนึ่งต่อต่อยี่สิบบ่ครับนี่อยู่นี่เราใส่
ตอนนี้เราแพนเขาจะว่าเป็นล็อกหนึ่งประมาณสามสิบตัวแต่ว่าตอนนี้เราจับกลุ่มประมาณนี้ก่อนคือตอนนี้มีประมาณยี่สิบตัว
ครับ อืม ครับ
แต่เป้าหมายคือล็อกหนึ่งประมาณสามสิบแม่ครับผม
ครับผม
นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ส่วนมากจะเป็นวัวน้ำขาวทั้งหมดนะครับ
ครับ
กับทั้งหมดเลย จะเป็นวัวไทยไม่กี่ตัวนะฮะ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของลูกค้า เอส จี ครับ
ครับ
อาจจะเป็นแม่วัวที่ผสมติดยากหรือแม่วัวที่จังหวะผสมมันบ่ได้หรือบ่ท้องง่าย
ครับ
เขาก็จะมีการรับผสมจริง รับไปท้องว่าง่ายให้ท้องแต่ว่าโดยใช้วิธีการผสมจริง
อืม ครับ ครับ
เราก็จะมีเอาวัวเข้ามากักโรคเจาะเลือดตรวจโรคการติดต่อแต่จะง่ายมาผสมจริงในของนี้
อ๋อ ครับ
ตัวอย่างคน
ครับ
ของลูกค้า
อ๋อ นะครับ อยู่นี่นะครับ อ่า เอส จี เพิ่นก็มีการรับเฮ็ดงัวท้องนะครับ โดยการผสมจริง
นะครับ
นะครับ โดยการผสมจริงนะครับ อัตราค่าใช้จ่ายประประมาณเท่าไหร่ครับเสี่ย
เหมาจ่ายครับห้าหมื่นบาท
เหมา ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทต่อท้อง
ครับ
ถ้าไม่ท้องไม่คิดตังค์
อ๋อ ครับแล้วอยู่มีมีมีระยะเวลาบ่ครับเสี่ย
แต่งั้นเนี่ย บอกครับจนว่าจนเขาบอกว่าเขาบอกว่าบ่บ่พอเอ้ยแบบบ่ไหวละไปถึงว่าเอาเอากลับไปเงินซะ
ครับอ๋อ
ความหมายคือ ก่อนที่วัวมาบอลตอนที่วัวมาถึงเนี่ยทีมสัตวแพทย์เราจะอัลตราซาวด์ระบบสืบพันธุ์
ครับ
จะมีการตรวจระบบสืบพันธุ์ก่อนเราก็จะประเมินว่ามีโอกาสทำท้องได้ไหมหรือไม่
ครับ อืม
ถ้ามีโอกาสทำท้องได้เราก็จะย้ายเข้ามา แต่บอกว่าทำไม่ได้เลย
ครับ
ก็แจ้งไปที่ลูกค้าว่าเฮ็ดท้องไม่ได้ดอก
ครับผม
เลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีวิธีการคัดกรองเบื้องต้นเราก็จะง่ายมากอยู่นี่ครับผมดังนั้นเนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยมันก็บ่ค่อนเกินหกเดือนหรือปีนึงสำหรับการที่
อืม
ใช้วิธีการผสมจริงถ้าผสมจริงเกินสามเดือนหกเดือนนี่ก็ถือว่าลำบากยากแล้วครับ
ก็ถือว่าอาจจะติดยากแล้วนะครับ
อัน แม่นครับถือว่า ถือว่ายากเลยครับ
ครับ ต่อไปกสิภาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับอันนั้นจะเป็นคอกของเรา
ครับผมคอกนี่เป็นเป็นจังไหนครับคอกนี้ครับ
คอกนี้นะครับเป็นจะเป็นฝูงงัวเฒ่า
ครับ
ในการบาบันเฒ่าพันธุ์แท้นะครับก็คือ
อืม
ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เราแพนไว้ประมาณสามสิบแม่
ครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสิบสองแม่ในงัวเฒ่านะครับตอนนี้
อ๋อ ครับผม
ตรงนี้ก็ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นการผลิตงัวเฒ่าที่คุณภาพ
อืม
ในตัวของเรา
ครับ
โดยเราจะมีพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับตัวเด่นของเขาก็คือเจ้าแบ็คฮอปตัวนี้ แบ็คฮอปปัจจุบันอายุสองปีกว่า
ครับ
ตอนนี้ใช้คุมฝูงแปลงนี้อยู่นะครับครับ อ่างัวตัวเมียประมาณสิบสองตัว
ครับ
เจ้าแบ็คฮอปครับ ก็
ครับบัดนี้ ครับบัดนี้งัวเฒ่ากับงัวแดงนี่ครับแตกต่างกันจังไหนครับ
หมายถึงว่าเรื่องราคาเรื่องพันธุกรรม
แมนแมนครับเรื่องเรื่องราคาครับ
กับปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เนี่ยคือกระแสเนี่ยคือตลาดงัวแดงจะมาค่อนข้างดีกว่าแต่ความมุมมองผมเนี่ย
ครับ
ผมอยากดีทั้งสองสี ทั้งงัวเทาและงัวแดงเลยนะครับ
อืม ครับ
ก็คือมีความชื่นชอบเรื่องงัวอยู่แล้วนะครับดังนั้น เราก็จะผลิตทั้งงัวเทาและงัวแดงเลยครับ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็คืออ่าคอกที่หนึ่งของเพิ่นนะครับเพิ่นอ่าแบ่งออกเป็นสามคอกครับพ่อแม่พี่น้องครับสามโซนนะครับอ่าโซนอันนี้คืออ่าโซนงัวเฒ่านะครับแล้วก็ที่เราเบิ่งผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นโซนงัวแดงนะครับแล้วก็โซนที่สามเนี่ยจะเป็นโซนอ่างัวสายเนื้อนะครับก็จะเป็นอ่า Beefmaster แล้วก็แองกัสแบงกัสนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ได้ครับเป็นพุ่งมากเลยอ้วนครับ ขึ้นอีกนิดนึง ครับพ่อแม่พี่น้องครับฟาร์ม เอส จี แห่งนี้นะครับก็เป็นฟาร์มมาตรฐานนะครับมีการนำเข้างัวนะครับมีการเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับนอกจากนั้นก็มีการผลิตน้ำเชื้อนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับมาเยี่ยมมาชมนะครับหรือว่า มาใส่บริการเพิ่นนะครับก็สามารถมาได้นะครับอยู่อำเภอห้วยแถลงครับจังหวัดโคราชนะครับวันนี้นะครับผมบารุสิเกตนะครับขอจบคลิปและก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ